เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาพลตรีทวีศักดิ์ วงศ์ทวีทรัพย์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 39 พร้อมด้วยพันเอกณรงค์ชัย ชัยชนะ ผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 34 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นายมนชัยวิวัฒนาถ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก นายชำนาญชูเที่ยง ชลประทานจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยปลัดอาวุโสอำเภอพรหมพิราม และกำนันตำบลท่าช้าง ร่วมตรวจสถานการณ์น้ำในพื้นที่แม่น้ำยมสายเก่า ตั้งแต่อำเภอพรหมพิราม อำเภอบางระกำ โดยเฉพาะที่หมู่ 12 บ้านใหม่สำราญ ตำบลท่าช้าง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกที่แม่น้ำยมที่หลากจากจังหวัดสุโขทัยลงสู่แม่น้ำยมสายเก่าของจังหวัดพิษณุโลก เบื้องต้นมีมวลน้ำมาถึงที่พิษณุโลกแล้วกว่า 100 ล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งแม่น้ำยมในพื้นที่ต่ำ บางจุดน้ำเริ่มเข้าพื้นที่การเกษตร อีกทั้งแรงน้ำยังทำให้พนังดินแม่น้ำใกล้พังทลาย ทำให้กำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วหรือนพค 34ร่วมกับทหารมณฑลทหารบกที่ 39 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องนำไม้ยูคาปักกั้นพนังริมแม่น้ำ โดยใช้รถแบ็คโฮของกรมชลประทาน ตักดินเสริมคันพนังกั้นแม่น้ำยมที่เพิ่มสูงระดับจนเกือบล้นตลิ่งและมีโอกาสล้นได้ หากไม่เสริมความแข็งแรงน้ำอาจจะทะลัก ลงสู่แปลงไร่นาข้าวโดยไม่มีการเตรียมการไว้ ซึ่งถือว่าอันตรายมาก อย่างไรก็ตามหลายหน่วยกำลังเร่งติดตามและเป็นห่วงพร้อมเฝ้าระวังระดับแม่น้ำยม ซึ่งมวลน้ำมีโอกาสที่จะล้นตลิ่งได้ทุกขณะด้านพลตรีทวีศักดิ์ วงศ์ทวีทรัพย์ ผบ.มทบ. 39 ได้กล่าวว่า วันนี้ได้นั่งเรือตรวจระดับน้ำยมจุดเสี่ยงที่อาจจะล้นตลิ่งได้ และได้เดินทางไปดูประตูน้ำบางแก้วที่บางระกำเพื่อรับมือน้ำเหนือไหลบ่า พบว่าระดับน้ำอยู่ที่ 3.8 เมตร แต่จุดวิกฤตคือกว่า 4 เมตร แต่ตอนนี้ยังต่ำกว่าจุดที่อันตราย หรือรับได้คือ 5 เมตร สรุปว่ายังห่างอยู่อีก 1.2 เมตร เชื่อว่ารับมือได้ ด้านนายมนชัยวิวัฒนาถนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกได้กล่าวว่า จุดเสี่ยงของแม่น้ำยมมีหลายแห่งทางอบจ.ได้สั่งการให้นำรถยนต์บรรทุกมาตรวจสถานการณ์น้ำบริเวณหมู่ 12 แห่งนี้ จะตั้งเต็นท์พร้อมให้เจ้าหน้าที่เฝ้าประจำจุดดูสังเกตการระดับแม่น้ำยมอย่างใกล้ชิด หากมีเหตุการณ์น้ำล้นตลิ่งก็จะช่วยเหลือชาวบ้านที่อาศัยริมตลิ่งและประสบเหตุได้ทันท่วงทีด้านนายชำนาญชูเที่ยงผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดพิษณุโลกได้กล่าวว่าสถานการณ์เฝ้าระวังน้ำจากจังหวัดสุโขทัยเข้าสู่จังหวัดพิษณุโลกณเวลา 13 นาฬิกาที่ผ่านมาพบว่าน้ำที่สุโขทัยผ่านจุดวิกฤตแล้ว และจะส่งผลให้น้ำหลากเข้าสู่จังหวัดพิษณุโลกที่ผ่านมามีกว่า 100 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งต้องจับตา เป็นเวลา 1-2 วันถือว่าเป็นจุดแตกหักว่ามวลน้ำที่มาถึงพิษณุโลกจะมากน้อยเพียงไร โดยในวันนี้วันเดียวน้ำเข้ามาถึง 60-70 ล้านลูกบาศก์เมตร ถือว่ามากที่สุด และส่งผลให้พื้นที่ลุ่มต่ำน้ำจะล้นตลิ่งเข้าสู่พื้นที่การเกษตร หากมีน้ำมากเกินทางชลประทานจะเปิดประตูระบายน้ำตามจุดต่างๆที่ลุ่มต่ำให้เข้าสู่ทุ่งบางระกำทันที ขณะที่บริเวณบ้านใหม่สำราญหมู่ 10 ตำบลท่าช้าง ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ต่ำกว่าตลิ่งทั่วไป ทางเจ้าหน้าที่จะช่วยกันดันคันดินให้แข็งแรง ทนทานต่อการน้ำทะลักหรือผนังแตกท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตร